โอเคนะครับน้องๆรถเอามาให้ช่างจ้อยรื้อละที่ว่าสตาร์ทแล้วมันแควกเนี่ยเดี๋ยวถามช่างจ้อยเลยว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไรนะครับ มีอะไรบ้างนะที่มันมีอันนี้ช่างจ้อย
ก็มีเฟืองสตาร์ท
อ่ะ อันนี้อย่างแรกนะอย่างแรกนะอ่ะกล้องดูนะครับอ่ะตัวสตาร์ทละหนึ่ง
เฟืองสตาร์ทเหมือนมันตีกลับแล้วมัน back back แรงเลยดูฟันเลย
อ่า
หายหมดเลย
อ่าหายหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องแกะ
แล้วก็อันนี้ใช่ป่ะไออันนี้เขาเรียกอะไร
ล้างฝั่งนู้น ไอหัวได
เดี๋ยวต้องล้างหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่เพราะมันเปิดฝาคลัตช์เพราะเศษเฟืองเนี่ยเดี๋ยวมันเข้าไปขัด
อ๋อ
เข้าไปขัดพวกชุดเกียร์ชุดอะไรพวกเนี้ย ก็เนี่ยสาเหตุ back กลับ
ใช่ป่ะ ตอนที่ในคลิปตอนที่ผมสตาร์ทแล้วแก้แก้แล้วปล่อยเกี่ยวป่ะตอนที่ผมปล่อยเกี่ยวป่ะ
ใช่นั่นแหละมันล้มตีหมดเลยเลยรูดหมดเลย
อ๋อนี่เหรอแต่มีเปลี่ยนป่ะที่ที่นี่มีเปลี่ยนป่ะ
มีมีเดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้เพราะว่า
มีทุกมีหมดเลยป่ะทุกชุดเลยป่ะเอาชัวร์ชัวร์
ใช่ มีอันนี้ก็เป็นของพวกเอเอของประวานปกติอ่ะ
อ๋อแล้วผมต้องบอกก่อนว่า ผมมาทำเนี่ย ก็คือผมจะดูรถคันนี้ตลอดผมจะไม่ไปไหนยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผมไม่แกล้งหรอกไปหาข้าวกินก่อนเลยเดี๋ยวจัดการให้
ไม่เอาไม่เอา
ไปเลย
ไปหาข้าวกินอะไรอ่ะอยู่ดูดูรถดิดิ
ไปหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวจัดการให้เลย
ไม่คำว่าจัดการให้นี่แหละต้องอยู่แล้วต้องอยู่ดูแล้วไม่ได้
เออไม่ไม่แกล้งหรอก
โอ้โห
เดี๋ยวจัดการให้รถ ล้านสี่เอง
ไม่ ไม่จะจัดการอย่ารอดูอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวจัดการให้ไปหาข้าวกินก่อนเลย
ก้อนนี้มีชุดอันนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ก็เปลี่ยนเฟืองเป็นอะไรก็ใช้ได้ปกติแล้ว
ก็ต้องมีก็ต้องมีพันขึ้นอยู่แล้วราคาพันอัพ
ใช่เพราะน่าจะต้อง เดี๋ยวดูน่าจะเปลี่ยนยันไดอะ
เปลี่ยนดันไดด้วยเหรอ
แตกน่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสิบแปด
ใช่เพราะไดมันเป็นรอย เชื่อมได้ป่ะพี่เชื่อมได้ป่ะที่ร้านรับเชื่อมป่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เชื่อมฟันเชื่อมอะไรเนี่ย
โอ้โหเปลี่ยนใหม่เหอะง่ายกว่า
ดูนี่เป็นรอยหมดเลยนะเห็นป่ะตก
ใช่อาจจะเป็นเศษแล้วเพราะเดี๋ยวต้องเปิดล้างหมดเลย
อ๋อต้องเปิดล้างข้างฝั่งนี้ด้วยใช่ไหม
เศษมันไปค้างไปค้ำไปเกียร์
โอเค ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอดูช่างทำอยู่ตรงนี้
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวจัดการให้ไป มากดดันช่างอีก
กดดันดิ
ไป
ไอ้คำว่าไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวจัดการให้เนี่ย
ไม่ ไม่แกล้งแล้วเราจบกันไปแล้ว
รู้ว่าจบกันแล้วอย่าเผื่อมันมีงานแก้งานอะไรไง
จบไปแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันเลย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวรอผมรออยู่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมปิดคลิปเดี๋ยวรอตอนตอนเสร็จเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แกทำเลยแต่ผมไม่ไปแน่นอนเดี๋ยวผมจะรอเฝ้าอยู่นี้โอเคขอบคุณมากจะได้รู้สาเหตุว่ารถมันเป็นอะไรโอเค
เดี๋ยว